พลังบุญมหาศาลจากอินเดียดินแดนพุทธภูมิของพระพุทธเจ้า กับงานใหญ่มากๆ บวชเด็กอินเดีย 350 รูป ปีนี้จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 7 แล้ว โดยมีทีมใจบุญนำโดยไฮโซสายบุญผิงสุภาวดีทัพมาลัย พร้อมทัพดารานักแสดงมาร่วมเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์อีกด้วย อาทิกิ๊กมยุริญ คุณโก้ดรธีรศักดิ์ คุณปุ๋ยดรนิทัศน์ธำรง คุณตุ๊กตาประพานรัตน์ชัยชูพฤกษ์ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนารายการและปฏิบัติการธุรกิจช่องวัน 31 และอีกมากมาย งานบรรพชาสามเณรอินเดียในครั้งนี้ได้รับเกียรติอย่างสูง จากพระเดชพระคุณพระธรรมโพธิวงศ์เจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยา หัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลจะมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และประธานจัดงานพระครูอุดมโพธิวิเทศวัดพระรามอโยธยาอินเดีย และรองโฆษกพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลครับ
ก็โครงการบรรพชาบวชสามเณรอินเดีย 350 รูปเนี่ย ปีนี้เป็นปีที่ 7 แล้วนะคะ แล้วก็ทำมาทุกปีในนามของเราเป็นในนามมูลนิธิกล้าธรรมนะคะ เป็นมูลนิธิดูแลเกี่ยวกับพระสงฆ์แล้วก็เณรนะคะ ก็จริงๆ ปีนี้ก็เป็นปีที่มีความสุขมากๆ ตรงที่ว่า เขาก็พูดว่าได้ว่ามีผู้อุปถัมภ์โครงการก็คือผู้ใหญ่ใจดีของเราก็คือคุณนัทนะคะ กาแฟเติมบุญนี่เองนะคะ ที่พอเราพูดเกริ่นถึงโครงการนี้ คุณนัทก็ อยากร่วมหรืออยากสนับสนุนอยากจะจ่ายเงินเลย โดยที่ยังไม่ได้บรรยายอะไรเลย อันนี้พูดตรงๆปกติเนี่ยเวลาเราขอบอกบุญหรือสปอนเซอร์หรือขอร่วมบุญเนี่ยจะยากมากๆ
ต้องขอ proposal ก่อนใช่ไหมคะ
แต่อันเนี้ยเขาบอกว่าไม่ต้องพูด คือพร้อมโอนได้ ก็เลยบุญมาหนุนนำในปีที่ 7 และ 7 มันก็มีความหมายโอนไวมากค่ะ
โอนไว
ขอบคุณมากสำหรับ คนที่อะไรอะผู้ใหญ่ใจดีที่เห็นโครงการของเราว่าเราทำมาทำจริงๆและทำมา 7 ปีแล้วนะคะ เพราะปีที่แล้วทางช่องวันก็ เมตตาถ่ายทอดสดให้เราตอนข่าวเช้าด้วยนะคะ ปีที่แล้วก็ขอบคุณด้วยทางช่องวันแล้วก็ ทาง งานวัดไทยพุทธคยา เพราะว่าโครงการของเราอะเป็นโครงการของรัฐบาลไทยร่วมกับประเทศอินเดีย มันไม่ใช่เล็กๆนะคะ เราไม่ได้มาคิดเองเออเองบวชเองไม่ใช่ มันเป็นโครงการของรัฐบาลไทยกับรัฐบาลอินเดีย เพราะมันเป็นงานมาฆบูชาโลก มันเป็นระดับโลกหรือ global เลย มันใหญ่มากๆ ซึ่งเราก็ได้ไปทำที่ดินแดนที่เป็นแหล่งต้นกำเนิดคือที่วัดเวฬุวันที่ ใน อดีตการพุทธกาลเนี่ย ก็เหมือนกับว่าในวันนั้นพระพุทธอะไรนะ มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายใช่ไหมคะประวัติ
1,000 วันมาฆบูชาค่ะ
ต้องถามคุณกิ๊กใช่ อันนี้พูดไม่สับไม่ค่อยได้เหมือนคุณกิ๊กนะคะ คือพูดตามความเป็นจริงที่รู้สัมผัสและถ่ายทอดในความเป็นประชาชนคนทั่วไปนะคะ ก็ฝากโครงการนี้ด้วยนะคะ วันนี้ดีใจที่ ทั้งคุณกิ๊กทั้งน้องลูกหมีที่มาเป็นประธานร่วม แล้วก็คุณกิ๊กที่ปรึกษากิตติมศักดิ์และอีกหลาย ๆ ท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามที่ไม่ได้มาวันนี้ และทุก ๆ ท่านที่เห็นณตอนนี้เลยนะคะ ที่มาช่วยด้วยใจจริง ๆ ก็ฝากโครงการนี้ด้วยนะคะ
อย่างที่ผ่านมามันประสบความสำเร็จยังไงบ้าง
สาธุ
ที่ผ่านมาไม่ประสบความสำเร็จเลยค่ะ ควักตลอด
ได้บุญแน่นๆพี่ผิงบุญแน่นๆ
ก็แน่นเลยค่ะให้สังเกตแผงคอแน่นมากค่ะ
<laughs>
คือจริงๆอะทำมาเองเพราะว่าบอกตรงว่า ปัญญายานะคะปีแรกคือคิดไม่ได้หรอกว่าต้องเอาเงินไปทำแบบเนี้ย ปกติก็เอาเงินไปกินเที่ยวเล่นเนี่ยแหละค่ะ กินเที่ยวเล่นกินเหล้าพูดตรง แต่พอ หลวงพ่อท่านพูดอะค่ะ พระธรรมทูตจะมีคำพูดที่เราไม่ใช่สายมู หลวงพ่อจะพูดให้เกิดปัญญา เราก็มองเงินเราเท่านี้ บวชได้เท่านี้ก็นับเลขก่อน ตอนแรกปีแรก 250 รูปค่ะ ก็มีเงินแค่นั้น เพราะจะใช้เงินเยอะที่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเล่าความประทับใจอย่างหนึ่งคือ จริง ๆ แล้วว่าเราหวังดี เราก็ทำอาหารไทยเลี้ยงคนอินเดียเลยกะเพราไข่ดาวข้าวผัดกุ้ง เลี้ยงอย่างดีเลยซึ่งแพงมากที่ประเทศอินเดีย แล้วก็นมกล่องนมโค้กแล้วก็ใส่หลอด ปรากฏว่าทานฉันไม่ได้เลยค่ะ ตอนที่เลี้ยงเพราะว่า จนขนาดหลอดก็ดูดไม่เป็นในปีแรก เพราะเขาจะลองน้ำก๊อกอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเขาเป็นลูกของชนชั้นขอทานที่เรา ที่ถึงเวลาก็รอวันและคนไทยมาอุ้ยกูได้บวชกูได้เงินกินปีต่อปีค่ะ ได้เสื้อผ้าใหม่ได้เสื้อผ้ารองเท้าของโครงการได้ขัดศีรษะเอาเหาออกหมดขี้มูกในรูดิฉันล้วงหมดเลยค่ะ คือเวลาจะบินนี่คือจะตัดเล็บหมดเพราะต้องล้วงขี้มูกออกเพราะเขาจะอุดแน่นไม่อาบน้ำก็ได้เคลียร์ปีละครั้งก็รู้สึกว่าภูมิใจจากที่มองตรงว่ารังเกียจอะค่ะ ก็พอปีต่อไปเอ็นดูเลยค่ะ ก็ซื้อองุ่นอร่อยๆแล้วก็เอาเด็กเข้าเอวเลยค่ะ ก็เยี่ยวแตกเยี่ยวฉี่ราดแบบ <laughs> สับ original นิดนึงนะคะ มันก็ฉี่ราดแล้วก็ชอบมากเลยรู้สึกว่า เกิดมาเป็นคนเนี่ยถึงจุดแล้ว คุณผิงถึงแล้วว่าอันเนี้ยคือความเป็นคนที่ได้สัมผัสอะภาษาอะไรเดียอันนี้คือภาษาเทพไหม
ไม่ใช่
คุณกิ๊กเขาภาษาสละสลวยเขาบวชแต่อันนี้ภาษาแบบยังไม่ได้บวชแต่ว่า
ได้เห็นสัจธรรมตามความเป็นจริงดินน้ำไฟลมชัดเจน
ใช่ๆได้เห็นสัจธรรมว่า จากรังเกียจฉี่เด็กที่มันเป็นลูกขอทานพูดตรงเขาจะเรียกขอทานนะคะ ก็รักเอ็นดูแล้วมันน่ารักมากถึงขั้นแบบป้อนองุ่นเงี้ยเด็กก็ตาบอดส่วนใหญ่จะตาบอด ก็เลยดีใจค่ะ ก็เลยวันเนี้ยได้โอกาสมาแถลงข่าวแล้วนักข่าวมาเยอะมาก ก็เงินคุณนัทนะคะเงินคุณนัท <laughs> เจ้าของกาแฟเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้มีวันนี้แล้วก็เขาแสดงน้ำใจกับเราในวันที่คุณพ่อเสียด้วยคุณพ่อเพิ่งเสีย นะคะ แล้วก็ปีนี้ทำให้คุณพ่อเป็นการบวชครั้งยิ่งใหญ่คุณพ่อด้วยเพิ่งเสียไปแล้วคุณนัทก็เอากาแฟไปร่วมบุญในการถวาย แล้วก็ ทำกิจกรรมทุกคนบอกทำไมคุณผิงไม่เศร้าเพราะมัวแต่ขายกาแฟค่ะ ก็ดีใจที่คุณนัทเขาช่วย ก็อาจจะเชียร์คุณนัทนิดนึงเพราะเขาเป็นคนที่มีน้ำใจกับเราเราก็ซึ้งอะค่ะเงินแบบก็ซึ้งอะค่ะไม่มีใครช่วย ก็ดีใจแล้วก็มีคุณกิ๊กมยุริญยิ่งดีใจมากเลยเพราะว่าแบบเป็นไอดอลแล้วก็ลูกหมีเนี่ยเป็นน้องสาวสุดที่รักแล้วก็ เขาเป็นคนตัวตั้งตัวตีที่จะบินไปหลายรอบมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาก็เตรียมจะบินแล้วค่ะจองตั๋วคนแรกวันเกิดเขาด้วยเราจะฉลองวันเกิดด้วยกันในเดือนเดียวกันนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะพี่ผิงลูกหมีต้องจัดกระเป๋าแล้วนะคะเดี๋ยวลูกหมีต้องจะแล้วลูกหมีทำวีซ่ายังค่ะ ซื้อตั๋วคนแรก
ขยับมาของอภินัทขึ้นมาหน่อยครับผม
พี่นัทนะคะ
กับการร่วมบุญครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับที่ไปที่มา
ดีใจมากครับ เราเป็นคนทำธุรกิจครับ โอกาสในการทำบุญใหญ่ นะครับ แล้วก็ มีผลกับคนหมู่มาก นะครับ ไม่ใช่มีโอกาสง่ายๆครับงั้นการเอาเงินไปทำบุญผมว่าไม่ยาก แต่เอาเงินไปทำบุญแล้วต่อศาสนาได้แบบนี้ผมว่าไม่ใช่ใครก็ทำได้ครับ ธรรมะจัดสรรจริงๆครับ ขอบคุณมากๆครับ
สาธุค่ะ
ถัดมาประธานสองท่าน
กาแฟเติมบุญดีต้องยอดหมื่นล้าน
สา
<laughs> ขอบคุณ จริงๆเป็นเราผลิตมาเราไม่ได้ต้องการกำไรสูงสุดครับ ผมทำธุรกิจโรงงานนี้มา 20 กว่าปีครับ อันนี้เป็นแบรนด์แรกของโรงงานของผมเองนะครับ เราไม่ได้ไปจ้างโรงงานผลิตแล้วเอามาขาย มันเป็นสินค้าจากโรงงานเราเอง ฉะนั้นเนี่ย คุณภาพไม่ต้องพูดถึงครับนะครับแล้วเรามั่นใจว่าข้างหลังกล่องจะเห็นได้ว่าเราเขียนเรื่องอนุโมทนาไว้เยอะมากนะครับ เราหวังว่าคนที่เสียสละทรัพย์ของตัวเองเนี่ยแล้วซื้อไปเรามั่นใจว่าเราจะมอบสิ่งดีๆให้กับพระสงฆ์ท่านได้ฉันนะครับ
เราสามารถใส่ชื่อด้านหลังกล่องค่ะเขียนไว้ว่าชื่ออะไร
ได้ครับ
ด้วยคือดีอะค่ะมันดีจริงๆ
ขอบคุณ
ค่ะค่ะ
พี่หมีเป็นประธานโครงการพี่กิ๊กเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ
ได้รับมอบหมายตำแหน่งอันทรงเกียรติต้องขอบคุณพี่ผิงด้วยนะคะให้พี่ลูกหมีพูดก่อนนะคะ
ก็โครงการปีนี้นะคะบวชสามเณร350 รูปนะคะก็เป็นอีกปีหนึ่งนะคะที่ทาง เมืองไทยร่วมกับทางอินเดียนะคะก็ถือว่าเราได้ต่อยอดพระพุทธศาสนาในระดับโลกนะคะ
ขอเป็นลูก
ก็อยากจะให้ทุกๆท่านร่วมบุญด้วยกันนะคะแล้วก็อนุโมทนาบุญร่วมกันใครสะดวกเดินทางไปด้วยกันก็เรียนเชิญนะคะ
บอกพ่อ พ่อแม่ลูก ลูกไม่สวยนะ
แล้วก็
เป็นลูกส่งเร็วอะลงเร็ว
ขอให้ โครงการราบรื่นนะคะแล้วก็ ได้มีในปีต่อๆไปต่อไปนะคะแล้วก็อาจจะเชิญคุณนัทปีหน้าเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะก็อยากจะขอช่วยประชาสัมพันธ์นะคะว่าพุทธศาสนิกชนท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมบุญกับโครงการบวชสามเณรอินเดีย350รูปนะคะก็สามารถบริจาคได้ตามกำลังศรัทธา ไม่มูลค่ามากน้อยไม่ได้เป็นประเด็นแต่ขอให้มีเจตนาในการที่เราอยากจะช่วยสืบต่อพระศาสนาในดินแดนพุทธภูมินะคะจะได้บุญอย่างมากเพราะว่าเป็นการให้ธรรมะเป็นทานเป็นการที่แบบสร้างหน่อเนื้อเมล็ดพันธุ์แห่งธรรมะให้กับเด็กๆชาวอินเดียซึ่งในอนาคตถ้าเกิดว่าในอินเดียมีปัญหาอะไร พระสงฆ์ไทยต้องเดินทางกลับมาเราก็จะมีพระที่เป็นพระอินเดียนะคะสามเณรอินเดียที่อยู่ดูแลพระศาสนาอยู่ที่อินเดียด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องบอกว่าเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่จริงๆนะคะแล้วก็บุญตรงนี้เราสนับสนุนให้คนได้เห็นธรรมะบุญนี้ก็จะย้อนกลับมาให้เราได้เห็นธรรมะเช่นเดียวกันนะคะยังไงก็สามารถร่วมบุญได้รายละเอียดฝากพี่ๆช่วยขึ้นประชาสัมพันธ์ให้หน่อยนะคะอนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะคะ
โปรเจกต์เรื่องหนังพุทธคยา
ค่ะ
จริงๆแล้วว่าหนังเนี่ยจะเป็นงานหนังของงานพระธรรมทูตนะคะก็จริงๆเราเตรียมจะสร้างมาหลายปีแล้วพอดีติดโควิดแล้วก็ จะทำตรัสรู้ก่อน จะทำเป็นหนังเป็นสีสังเวชนียสถานหลวงพ่อบอกว่า ให้ทำเป็นตรัสรู้ก่อน เพราะว่าประชาชนหรือเด็กๆจะเข้าถึงง่ายกับความสำเร็จ ตรัสรู้ก็คือคล้ายๆความสำเร็จอะค่ะ ก็จะทำที่พุทธคยาก็เลยชื่อหนังว่าพุทธคยา แล้วเราก็ มีพล็อตเรื่องมีอะไรที่หลวงพ่อคือ เขาเรียกว่าให้งานจากพระธรรมทูตในการ มีฉากที่เป็นสำคัญในการที่ว่า ให้พุทธเจ้าออกจากวังหันหลังวังแล้วร้องไห้ ฉากเนี้ยเป็นฉากที่สำคัญสำหรับพุทธคยา แต่ว่าเราก็พูด ไปในงานแถลงข่าวบ้างหลายหลายปีแล้วค่ะ แต่ยังไม่พร้อม แต่เราคิดว่าปีนี้จะพร้อมเพราะว่าคุณลูกหมีเขาพร้อมแล้วด้วย เพราะว่าคุณลูกหมีเคยกล่าวว่าเอาลูกหมีเล่นด้วยนะคะ ลูกหมีจะโกนหัวเล่นเรื่องนี้ค่ะ พี่ๆนักข่าวค่ะ
สาธ
เชิญคุณลูกหมีค่ะ
ุพูดหลายปีแล้วค่ะ <laughs> นึกว่าพี่ผิงจะลืมแล้ว
น่าจะได้โกนแล้วค่ะ เพราะเงินน่าจะได้คืนค่ะ เร็วๆนี้2
<laughs>
ล้านเร็วๆนี้ โกนแน่ค่ะ เตรียมรอค่ะ รัศมีโกนแน่
ก็จะได้ค่าตัว2 ล้านค่ะ
อ่ะย้อนกลับไปตอนที่เขาติดต่อมามันบทประมาณไหนทำไมถึงต้องคน
คือจริงๆแล้วเราคุยกันไว้ก่อนโควิดนะคะหลายปีแล้วค่ะเพราะว่าทางเราเดินทางไปอินเดียด้วยกันแล้วก็ไปคุยเรื่องพล็อตเรื่องของหนังเรื่องนี้นะคะกับตอนนั้นเป็นพี่อุ๋ยนนทรี
ไปพี่อุ๋ยนนทรีนิมิบุตรค่ะ
ค่ะ แต่ว่ามันต้องหยุดไปเพราะเป็นเรื่องของโควิด
ใช่ค่ะ
แล้วก็กำลังจะทำต่อค่ะ
ลูกหมีก็ไปด้วย แต่ว่า ไม่ได้ติดต่อลูกหมีนะคะ ลูกหมีขอเองว่าขอลูกหมีเล่นด้วยนะ
ขอแสดง
ลูกหมีอยากโกนหัวบวชให้พี่ผิงเรื่องนี้เป็นแม่ชี ก็เลยจำคำนั้นได้ ก็เลยบอกพี่นักข่าวค่ะ สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ ลูกหมีโกนหัวให้ค่ะ ยาสระผมเข้าได้เลยค่ะ
จริงๆปีหน้าเราจะเริ่มประมาณช่วงไหนครับผม
ก็เนี่ยหลังจากเนี้ยเดี๋ยวพอเสร็จงานมาคะก็เตรียมจะปรึกษาแล้วค่ะ เพราะว่าจริงๆอ่ะ มีครูมิ้งมาด้วยค่ะผู้กำกับหนังที่เราคิดว่าปีนี้เราจะใช้ครูมิ้งด้วยครูมิ้งมาด้วยค่ะ เพราะครูมิ้งจะทำหนังเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเรื่องดารัมซาล่าหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับสายบุญอยู่แล้วค่ะ ครูมิ้งแต่ก็มาด้วยค่ะ วันนี้ก็เลยเรียนเชิญครูมิ้งมาด้วย ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วให้มีอะไรจะฝากกับโครงการนี้บ้างครับพี่ผิง
ขอให้เป็น คุณกิ๊กพูดดีกว่าค่ะ เพราะว่าประชาชนน่าจะเข้าใจง่ายกว่า ค่ะ ขอแบบศัพท์ทางการดีกว่า ลูกหลานจะได้ไม่ด่าดิฉันค่ะ
ก็อยากจะขอฝากโครงการนะคะบวชบรรชต้องขออีกทีนะคะ 5 4 3 2 <laughs> ขออนุญาตฝากโครงการบรรพชาสามเณรอินเดียนะคะ ที่อินเดีย 350 รูปนี้ด้วยนะคะ ก็อยากจะให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยทุกๆท่านได้มีโอกาสร่วมบุญนะคะ ตามกำลังศรัทธากับโครงการนี้นะคะ เพื่อได้สืบต่ออายุพระศาสนาในดินแดนพุทธภูมิของเรานะคะ ก็เรียกว่านำธรรมะจากดินแดนสุวรรณภูมิ กลับคืนสู่ความยั่งยืนของพระศาสนาในดินแดนพุทธภูมินะคะ ยังไงก็ขอกราบอนุโมทนาบุญล่วงหน้ากับพุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน หากท่านใดอาจจะไม่ได้ร่วมบุญกุศลก็ขอให้ส่งจิตออกมา เพื่อได้ร่วมอนุโมทนากับโครงการอันมีบุญมหาศาลโครงการนี้ด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ